อันนี้นะคะวิกกี้จะพูดแบบเร็วๆในหนึ่งนาทีก่อนในเรียว แล้วก็จะขยายความนะคะ ให้ไปฟังต่อใน YouTube นะคะ หรือว่า TikTok นะคะ ให้เลือกไพ่หนึ่ง สอง สาม สี่ การเงินของคุณภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องหมอดูกี้นะคะ ช่องไพ่บอกอะไร by หมอดูกี้นะคะหกหกแปดหรือ search ว่าไพ่บอกอะไรหมอดูกี้หมอดูกี้นะคะ เป็นนักโหราศาสตร์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็อยู่ในโลกออนไลน์ดูทั้งไพ่นะคะ โหราศาสตร์ไทยวิชาเรียกเจ็ดตัวนะคะ ทั้งแบบประยุกต์และหลากหลายมากนะคะ เรียนมาจากหลากหลายสำนักนะคะ ปัจจุบันเป็นคณะกรรมการนะคะ ในสมาคมนักโหราศาสตร์และพยากรณ์นะคะแห่งประเทศไทยฝ่ายวิชาการและฝ่ายโหงวเฮ้งนะนะคะ แล้วก็สำหรับช่อง YouTube นะคะ เพิ่งมาทำแล้วก็สำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ขอบคุณมากค่ะวิกกี้นะคะจบในเรื่องของนักจิตบำบัดแล้วก็การให้ปรึกษาด้วยสำหรับใครต้องการที่จะโปรแกรมจิต reset จิตนะคะก็สามารถปรึกษาเข้ามาได้นะคะที่ไลน์ห้าเก้าหกสี่หกเก้าห้าเก้าหกสี่หกเก้าค่ะ
วิกกี้ได้รับมรดกตกทอดในเรื่องของน้ำมันเสน่ห์สายขาวนะคะชื่อน้ำมันโยนีและแป้งพับมนตราค่ะสำหรับใครที่ความรักไม่สมหวังจุดเทียนเรียกรักเรียกทรัพย์นะคะติดต่อวิกกี้เข้ามาได้นะคะนอกจากจะ reset จิตโค้ชเรื่องจิตแล้วนะคะดูดวงและเรื่องพิธีกรรมด้วยค่ะ
วันนี้นะคะไปฟังหัวข้อที่เราจะดูกันนะคะว่าเกี่ยวข้องกับอะไรยังไงก็รับดีหน่อยแล้วนะคะ
ค่ะ
น้ำหอมจีบนะคะถูกทำมาเพื่อให้คุณมีความสำเร็จในเรื่องของการจีบนั่นเองนะคะน้ำหอมจีบนะอยากแชทระเบิดอยากเป็นคนที่ถูกรักอยากเป็นคนมารุมสัมภาษณ์พูดคุยใครก็ตามที่ใช้น้ำหอมนี้นะคะขายสิบเห็นผลทั้งสิบค่ะน้ำหอมนี้ไม่ต้องเป็นแฟนสามารถใช้ได้คนเที่ยวกลางคืนและคนที่ต้องการให้คนติดใจนะคะในเรื่องของการพูดจารักจุดเทียนเรียกรักน้ำมันโยนีน้ำมันหลัวหลงเหมาะสำหรับคู่รักผูกจิตนะคะวิกกี้มือโปรเรื่องมหาเสน่ห์สายใต้ครูบาอาจารย์เป็นเพียงคนด้านนอกที่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้รับประกันความพอใจและไม่เคยยิง ad ทุกปากต่อปาก
ไปกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ พลังงานตอนจบวันเป็นไงคะ พลังงานตอนจบวันดูคูแฮปคุณ happy ดีนะคะ การเงินของวันนี้นะคะ ถือว่าดีค่ะนะคะ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องของการเงิน เอาง่ายๆเลยนะคะ ว่าคุณจะ happy และมีความสุขมากในเรื่องของการเงินนะคะ โอเค กองที่สองนะคะ พลังงานของการเงินนะคะ อ่า คุณต้องขยันทำงานหรือคุณต้องลงมือทำอะไรสักอย่างค่ะ ตอนนี้คุณกำลังเศร้ากำลัง sad อยู่นะคะ ดูจะพยายามพลังงานข้างบนเห็นไหมคะ กำลังนอนแน่นิ่งอยู่เลยนะคะ อ่า แต่ถ้าคุณไฟท์นะคะ คุณต่อสู้แล้วสุดท้าย ช่องทางการหาเงินหรือเงินที่คุณรอคอยไม่ว่าจะเป็นการหยิบยืมหรือการอะไรก็ตามนะคะ คุณจะได้มา แต่คุณต้องลงมือออกปากพูดสื่อสารนะคะ โอเค กองที่สามนะคะ ตอนนี้คุณเจ็บปวดเรื่องของการเงินอยู่แน่นอนนะคะ การเงินต้องลงมือทำหรือว่าในเรื่องของการเงินการงานอาจจะมีการต่อสู้หรือมีการตกลง มีการประมูลงานหรือมีอะไรลักษณะทำนองนี้นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ตกลงจบในวันนะคะ หรือ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ เพียงแต่ว่าเรื่องการเงินจะมั่นคงนะคะ แล้วก็จะสืบเนื่องแล้วก็ดูแลคุณไปอีกระยะยาวเลยนะคะ แสดงว่าผลการตอบรับนี่ดีนะคะ ที่คุณรอคอยอยู่ไม่ว่าจะขายอะไรก็ตามนะคะ โอเค ต่อมานะคะ The Tower นะคะ พลังงานของคุณเหมือนกับว่าอยากจะระเบิดตัวตัวเอง หรืออยากจะแบบ มันเกิดขึ้นทันด่วนมากเรื่องของการเงินน่ะนะคะ คุณไม่ค่อย happy แล้วก็ เอ่อเหมือนกำลังตกติดกับการเงินหรือภาระหนี้สินนะคะ ซึ่งต้องใช้เวลาเขาบอกเลยว่าคุณน่ะต้องตื่นรู้แล้วก็ต้องใช้ ความคิดตรรกะในการประมวลผลในเรื่องของการใช้เงินให้มากขึ้นค่ะ แบบด่วนแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต่อวิกกี้จะขยายความต่อใน TikTok นะคะ เมื่อกี้นะคะ เรามาดูไพ่การเงินกันนะคะ มาขยายความต่อนะคะ โอเคสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ คุณอาจจะกำลังรอเงินอะไรบางอย่างนะ กำลังรอนะคะ ด้วยใจจดใจจ่อเลยนะคะ แล้วก็ดิฉันบอกได้เลยว่าเงินที่คุณกำลังรอนั้นนะคะ มาสร้างความสุข ไม่ว่าจะเป็นซื้อดินซื้อบ้านหรืออะไรก็ตาม หรือการขายดินขายบ้านนะคะ สุดท้ายภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเรื่องของคำตอบต่างๆนะคะ จะเกิดความสุขขึ้นกับบ้านและก็ครอบครัวของคุณ คุณจะได้รับเงินทองมหาศาล ความรักคู่รักหรือว่าคนรักจะให้เงินทองคุณอันนี้ได้นะคะ อันนี้ได้เลยนะคะ ส่วนกองที่สองนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ รอแบบไม่ไหวแล้วนะคะ คือค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ ต้องลงมือทำงานนะคะ ต้อง เอ่อการเงินเนี่ยนะคะ <coughs> มันเขารอคุณอยู่แล้วแหละนะคะ เพียงแต่คุณต้องออกปากเจรจาเดินทางไปเหมาะกับเซลล์หรือคนที่ต้องเดินทางไปค้าขาย หรือกำลังตุ้มตุ้มต่อมต่อมรออะไรบางอย่างอยู่นะคะ ต้องมีการก้าวออกไปจากบ้านนะคะ ต้องมีการ take action อยู่เฉยๆไม่ได้ค่ะนะคะ แล้วเงินจะมาหาคุณอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของแบบรู้สึกเบื่อๆแล้วนะคะ มีการต่อสู้เรื่องของการเงินหรือปะทะกันเรื่องของการประมูลงาน การตกลงต่างๆนะคะ ถ้าไม่ได้ยอดนี้นะคะ แย่แน่ๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะ จะขยายความเพิ่มเติมจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยอีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ สองสัปดาห์ไม่เกินนะคะ จริงๆ สี่สิบแปด ชั่วโมงอาจจะบอกไม่ได้หมด ยังอยู่ในภาวะของความคลุมเครืออยู่นะคะ แต่สองสัปดาห์ไม่เกินเนี่ย การเงินจะเข้ามาสู่คุณ ส่วนคนที่เลือก The Tower นะคะ ไพ่ทั้งหมดที่เป็นหน้าไพ่ด้านบนวิกกี้เป็นคนสับแล้วก็หลุดมาเองหมด เป็นไพ่เศร้าหมดเลยไม่น่าเชื่อนะคะ แต่ว่า อันเนี้ยจะแบบว่าไม่ไหวแล้วนะคะ เรื่องของการเงินฉันติดกับดักการใช้จ่ายบัตรเครดิตหรืออะไรก็ตามกันหนี้บ้านหนี้หนี้บ้านหรือทรัพย์สินอะไรบางอย่างนะคะทำให้เกิด ความขุ่นมัวอาจจะต้องล้างใหม่ต้องคลีนใหม่คือฉันคิดผิดไปแล้วที่ซื้อรถคันนี้ไม่น่าเลยอะไรแบบเนี้ย เออเอาสุดท้ายแล้วต้องไปรีไฟแนนซ์หรือว่าคำตอบเรื่องของการเงินไม่ดีใบนี้นะคะใบนี้มีสิทธิ์ได้นะคะแต่ต้องอาจจะรอนะคะ อันนี้ได้อยู่แล้วแต่ต้อง คือต้องต้อง take action ต้องรีเอกสารใหม่ถ้ากู้กู้หนี้สินกู้บ้านนะคะ ส่วนในนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับการเงินภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเมื่อกี้ลงไว้เดี๋ยววิธีตัดต่อให้นะคะ อ่าเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ